สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมีโอกาสได้มาที่ระยองนะครับ มาเจอคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่สิบเจ็ดหรือสิบแปดไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ายี่สิบแปดใช่ไหมไม่แน่ใจเพราะว่าวันนี้มาเจอแม่เขาลำเขาสวยมากเขาเด่นกว่าเพื่อนเลย ลำก็สวยก็เลยอยากจะมาสอบสอบถามคุณแม่ว่า คุณแม่เขาอายุเท่าไหร่เนาะลองลองทายที่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
กลับกลับกันกลับกัน
ทายทายที่ว่าเท่าไหร่
ยี่แปดยี่แปด
ยี่แปดกลับกัน
ทายที่ว่าเท่าไหร่
ยี่แปดกลับกัน
ยี่แปด
ยี่สิบแปดอ่ายี่แปดกลับกัน
กับตัวเลขนะ
ยี่สิบแปดใช่ไหม
ยี่แปดกลับกัน
ยี่สิบแปดหรือแปดสิบสอง ต้อง
แปด
ตกลงแม่อายุเท่าไหร่ครับ
แปดสองค่ะ
แปดสองใช่ไหมโอ้แปดสอง
โอ้ย
ไม่ใช่ยี่สิบแปดนะครับ
ไม่ละค่ะ
แปดสิบสองแล้ว
ยี่แปดก็ต้องหกสิบเจ็ดสิบปีที่แล้ว
โอ้
วางไว้
แล้วแล้ว
เคย
ชื่อ
ย่างจะกลับ
ผ่านยี่แปดมาใช่ไหมคะ
เออเคยผ่านมา
<laughs> เคยผ่านมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเอ่อแล้วแล้วเอ่อชื่อชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อตุ่น
ชื่อพี่ตุ๊กใช่ไหมตุ๊กเนาะ
ตุ่นพี่ตุ่น
ตุ่นนอน
แต่ชื่อ
ตุนตุนใช่ไหม
ชื่อจริงชื่อราตรีอาจารย์ราตรี
อาจารย์ราตรี
นามสกุล
โอ้เป็นอาจารย์ด้วย
นามสกุลทรงเที่ยง
เป็นอาจารย์อาจารย์ราตรีนะครับ
เป็นอาจารย์ประจำจังหวัดระยอง
ระยองโอ้
โรงเรียนที่
ย
สอนชื่อว่าโรงเรียนระยองวิทยาคม
โอ้โรงเรียนระยองวิทยาคมแล้วตอนนี้เกษียณแล้ว
แต่ว่านี่เกษียณมาแล้วยี่สิบกว่าปี
โอ้อันนี้สิบปีแล้วเกษียณมาแล้วยี่สิบปีแล้วเหรอ
ยี่สิบแล้วค่ะ
โอ้นึกนึกนึกว่าสิบแปดนึกว่าสิบแปด
ก็จะแปดสิบแล้วไง
อืม
ยี่สิบสองปีแล้วค่ะ
ก็ต้องยี่สิบสองปียี่สิบสามปี
คุณแม่สอนวิชาอะไรคะ
อังกฤษจ้ะ
คุณแม่สอนภาษาอังกฤษว้า
อังกฤษ
ว
ไม่อังกฤษใช่ไหม
English English
ฉันหนึ่งไม่ธรรมดา
ชั้นหนึ่งแล้วไม่ธรรมดาเนาะ
ภาษาอังกฤษแต่ว่าเป็นคนชอบร้องรำทำเพลง
แต่เรียกว่าคนมีคุณภาพเนาะ
ชอบภาษาไทย
ว่าคนมีคุณภาพ
นะคะ
ของดีเมืองระยองเราค่ะอย่าลืมซื้อกลับบ้านนะคะเนี่ย
ชอบชอบรำ
ฮะ
จ้าคือ
อย่าลืมห้ามซื้อห้ามซื้อ
ซื้อกลับบ้านได้ไหม
ก็เป็นเป็น
ซื้อกลับบ้านได้ไหม
เป็นครูสอนด้วย
ครูสอนด้วย
เป็นครูสอนสว
อ๋อ
สูงอายุด้วยให้เขารำ
ปัจจุบันนี้นะคะแม่
ปัจจุบันรับสอนรำอยู่
สอนรำอยู่
สอนรำอยู่ที่ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครระยอง
อ๋อคุณแม่เป็นหัวหน้าเป็นเป็นครูครูสอนใช่ไหม
เป็นหัวหน้าการการการสอน แต่ว่าประธานก็ท่านปณิธิอย่างที่เขาออกมา
อืม
บรรยายนั่นแหละค่ะ
ครับชื่อแม่ตุ่มเนาะแม่ตุ่ม
ตุน
ตุนตุนแม่ตุน
แม่ตุ่นแม่ตุ่น
นอนหนูนอนหนู
นอนหนูนอนหนู
นอหนูใช่ไหม
นอนหนูตุนไม่ใช่ตุ่มค่ะ
ตุ่นใช่ไหม
แล้วคุณแม่ไป
ตุน ค่ะ
เรียนเรื่องการทำกัน
อ๋อมีอาจารย์ค่ะ
มาสอน
สมัยก่อนนี่ก็มีอาจารย์สอน ชื่ออาจารย์ประพินพวงสำลี
อืม
เป็นอาจารย์ที่เอ่ออะไรสวนสุนันทา
โอ้
มาจากสวนสุนันทา
คุณแม่จบมาจากไหนเนี่ย
จบที่สวนสุนันทาแล้วก็มาจบที่วิทยาลัยวิชาการศึกษาบางแสน
สวนสุนันทา โอ
จบ้ ปตรีที่นั่น
ปตรี
ค่ะ
แล้วเรามีโทรที่ไหนไหม
ไม่มีค่ะ
หรือยังไม่ได้โทร
ไม่ไม่โทร
อ๋อจะไม่มีเบอร์โทรเนาะ
ค่ะไม่โทรเพราะว่า
ไม่ต้องโทร
คิดว่าเราแค่นี้ก็พอแล้วแล้วก็มาทำ
แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ
อาชีพสอนบ้างอะไรบ้างเนี่ย เราก็จะได้อานิสงส์ใช่ไหมเราไปได้ถ่ายทอดความรู้อะไรต่างๆ
แล้วดั้งเดิมเป็นคนที่นี่ไหมหรือคนที่ไหน
ดั้งเดิมเป็นคนทางอีสานนะ
คนจังหวัดไหน
สกลนคร
เป็นเป็นสาวสาวภูไทยบ้างหรือสาวย้อ
เป็นสาวผู้ไทยด้วย
สาวภูไทย
อ่า
โอ้แต่พูดสวยนะ
อย่างอย่างนี้ก็พูดอีสานไม่ได้สิ
ได้
ทำไมจะไม่ได้
พูดได้แต่ย้อบ๊อก
ต้องได้สิ
ได้
พูดได้แต่ย้อบ๊อก้
ได ไหนคนถ้าผืนผืน
อ่า
พูด
ได้
พื้นที่
พูดย้อหรือพูดอีสาน
ยอ
พูดย้ออ๋อ
ยอ
สาวย้อสวยเนาะ
เอ่อ
สวยงาม
สาวย้องามงามแล้ว
อยาก
สวยงามแล้วก็
ก็มา
อยากอยากพูดอยากพูดภาษาอีสานบ่
อายุยืนด้วย
อยากอยากรู้ครับอยากรู้ <laughs> นิดหนึ่ง
ได้ ตอบเป็นภาษาอีสาน
สอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย
หน่อย
สอนหน่อย
ข้าวแล้วบอก แปลว่าทานข้าวหรือยัง
กินข้าวแล้วบอก
เออ
ทานแล้วบอก
กินข้าวแล้วบอก
<laughs> กินข้าวแล้วบอกเออ
แล้วถ้าบอกทานแล้วทานแล้วจะตอบว่าอะไรล่ะคะ
กินแล้ว
กินแล้วตอบ
กินแล้ว
กินแล้วยังบอกกิน
อ๋อยังบอก
ว่ายังไม่ทาน
สำเนียงยังได้
สำเนียงเหมือนสาวเหนือเนาะ
ใช่ผสมกัน
เหมือนสาวเหนือ
สกลนครนี่ภาษามันจะแตกต่างไปจากทางอุบลราชธานีหรือว่าทางอุดรพวกนะเขาจะพูดแบบสำเนียงที่ค่อนข้างจะเร็วแล้วก็ห้วน แต่สกลนครเนี่ยจะพูดช้าเนิบนาบ นะคะแล้วก็จะมีภูไทยเนี่ยยิ่งเนิบใหญ่เลยอันนี้เป็นภูไทยกลางๆ
อ๋อสาว
เพราะว่าเราอยู่
อืม
ผู้ไทยเนาะสาวผู้ไทย
ที่อำเภอเมือง
อ๋อ
สาวผู้ไทย
เราอยู่ที่อำเภอเมือง
แล้วแล้วมันอยู่นี่กี่ปีละ
อืมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์น้อยยังไม่เกิดเลย
นี่หกแปดแล้วนะคะ
ยังรู้
ยังไม่เกิด
ห้าสิบเจ็ดปี
ยังไม่เกิดเลยยังไม่เกิดเลย
ก็ตามตาม
ยังไม่เกิดเลย
ห้าสิบเจ็ดปี
สามีมาสามีเขาเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่ระยอง
อืม
ห้าสิบแปดปีนี้แหละ
เขาตาถึงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เขาตาถึงเนาะไม่ได้เจอคนสวยเนาะตาถึงเนาะ
เจอคนสวยเนาะแล้วคู่เขา
เจอคนสวยใช่
รู้เปล่า
เขาตาถึง
แฟนเขาเป็นคนสมุทรสงครามเนี่ย
เหรอ
เออ
เขานี่จังหวัดเดียวกัน
มาเจอกันเพราะว่าเป็นอ้าว
คือสัมภาษณ์นี่ครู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 กบครูกบนี่เจ็ดสิบสอง้
อ้าวเหรอ โอ
เจ็ดสิบสอง
ใกล้เคียงก็ยังปิ้งอยู่ ใกล้เคียงกับแปดสิบปิ้งอยู่
<laughs> ห่างกันสิบปีห่างกันสิบปี
นี่ปีสิบปีเอง
แม่
สิบปี
แม่เขาก็ใกล้เคียงกับ เรานะแม่
ใช่
เท่าไหร่เท่าไหร่
เขาอยู่สวนสุนันทา
เออ
เราอยู่โชติเวช
อ้าว
หลังหอสมุดใกล้กันใกล้
ใกล้ๆกันใกล้ๆ
ใช่
กัน
กัน
ใช่ใช่ใช่
ใกล้ๆกัน
ได้ยินอยู่ ค่ะ
เออ
มีอะไรอีกไหมคะ
ใกล้กัน
มีอะไรอีกไหม
มีอะไรไหมครับเดี๋ยวลูกเข้ามารับ
แม่เขาเหนื่อยแล้วลูกก็จะมารับแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวลูกจะมารับ
ก็
มีอะไรอีกไหม
แม่พาลูกเข้ามารับเรานี่นี่นานแล้วใช่ไหมคะ
มีความยินดีมากๆนะคะที่ได้ต้อนรับ หนูน้อง
<laughs> อวยพรให้แม่หน่อยมีความสุขหน่อยอวยพรให้แม่หน่อย
ใจมากๆเลยค่ะวันนี้
เอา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 พี่
อวยพรให้แม่เขาหน่อย
ขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ๆ
รับด้วย
เป็นมิ่งขวัญของ ชาวระยอง
แล้วยังใจมากๆเลย
แล้วก็เป็น ครูสอนแนะนำ
อืม
คนรุ่นต่อๆไปนะให้มีความสุขอย่างคุณแม่คุณแม่จะได้สวยสวยมีอายุยืน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
แรงนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวย
ค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะ
มีโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่เนาะ
ค่ะ
ขอให้อายุยืนเท่าคุณแม่นะคะ
ค่ะ สกลนคร
<laughs> ขอเยอะกว่านั้นได้ไหม <laughs> ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับคุณแม่ตุ่นเนาะ
อำเภอเมือง ค่ะขอบคุณนะคะ
แม่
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 ตุน
ตุล
แม่ตุ่น
ค่ะ
แม่ตุล
ตุนตัวตุนนะตัวตุน
นอนหนูไม่ใช่มอมา
อ๋อแม่แม่คุณแม่ตุ่นราตรีเนาะ
รอเต่า
ราตรีทรงเที่ยง
ระยองเนาะ
นี่
นอนหนู
สม
ทรงเที่ยงนามสกุล
ทรงทรงเที่ยง
อ่า
ทรงเที่ยง
เหมือนสมุทรสงครามน่ะ
ทรงทอ
ทรงแปลว่าอยู่ตัว
นามสกุลทรงเที่ยง
ทรงอ๋อทรง
เที่ยงแปลว่าเที่ยงรูปทรง
เที่ยงไปมาตอนเที่ยง
อ่า
ทรงเที่ยง
อ่าเที่ยงแปลว่าอยู่
คุณแม่ราตรีทรงเที่ยง
พ่อเป็นทหาร
ไม่ใช่ที่ผมถามเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อผิด
พ่อเป็นทหารเรือ
อ่าราตรีราตรี
เขียนชื่อคุณแม่ตุ่นราตรี
ชื่อเหมือนแม่
เที่ยง
ทรงเที่ยงเนาะ
เขาเลยอ่ะ
เออ
โอเค
ราตรีเหมือนกัน
เป็นสว
เหมือนกัน
ครับเป็นสวอายุแปดสิบสองปีเอ้ยลืมถามลืมถามมีเทคนิคยังไงทำให้อายุยืนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเทคนิค
นี่ พากันเป็นที่เคารพแล้ว
ร้องรำทำเพลง
เทคนิค ลองทำเพลงอ๋อ
อารมณ์ดีตลอด
แล้วก็ คิดบวก
อ่า
เออคิดบวก
เนี่ยถึงถึงได้
บวกไม่โกรธแต่ไม่โกรธใคร
คิดบวกนี่คือ
ไม่ได้ไปบวกเขา
คือเล่นเล่นไพ่หรือเปล่าแม่เลยพี่เลยคิดว่า <laughs> แซวแซวแซว
คือแบบนั้นนะ
แม่แม่ติวติวเข้มมาแบบ
ติวเข้มหรือเปล่าเออ มีมีหลงไหมมีหลงลืมไหม
มีบ้างเพราะว่ามันมันเริ่มเลขแปดเนี่ยมันก็จะมีบางบาง
มีบ้างเนาะ แต่เขาแข็งแรงเนาะแปดแปดสิบเนาะแข็งแรง
เอ่อ มีบ้าง
มีบ้าง
เราเราเราปฏิเสธไม่ได้เพราะว่ามันธรรมดานะอัลไซเมอร์เนี่ย
เออ
ว่าแต่ว่ามันจะมาเร็วหรือมาช้า
ใช่ นิดนิดหน่อยหน่อย
ครับผม
เพื่อนๆหลายคนก็เป็นแล้วนะอัลไซเมอร์เนี่ยทีนี้เราก็โอ้ภาวนาอย่าให้เป็นเลย
ครับ
ไม่เป็นหรอกแม่ไม่เป็น
<laughs>
ดูแล้วดูทรงแล้วไม่เป็น
ค่ะ
ร้องรำทำเพลงแม่ไม่เป็นแล้ว
ลองลองทำเพลงแม่ก็บอกว่าไม่เครียดใช่ไหมแม่
ชอบรำอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
แม่ไม่เป็น
เนี่ยมือไม้
เคยเคยทะเลาะกับสามีไหม
จะมี pass away ละ
อ๋อ pass away แล้วเหรอ
อยู่บนสวรรค์
ตายแล้ว
สวรรค์แล้ว
นี่นี่เขาเพิ่งไปได้สามเดือน
my god
อ้าว
ตอนนี้อยู่สวรรค์แล้ว
โอ้ย only
อยู่สบาย
อันนี้ซิงเกิลอะไรเนี้ย single
อ่า
single mom
three years
single single mom
แค่สามปี
three three years
อยู่ สบายเนาะ
he he passed away uh three year
มีลูกดูแลโอเคแล้ว
pass away three years ago
or two year
มีลูกดูแลเอง
three years ago เพิ่งสามปีเพิ่งสามปี
อ่า twenty uh, my husband passed away about uh twenty five
Seventy five
thirty eight
อืม
ปีสองห้าสามแปด
สองห้าสามแปด
แต่นี่หกแปดแล้วอ่ะกี่ปีอ่ะ
หกแปด
โอ้สั่ง
กี่ปีแล้วนะ
เอ่อ
อยู่มาได้ยังไงหลังจากเขาไปแล้วอ่ะ
อยู่ได้ยังไงนั่นน่ะสิอยู่ได้
เอ่อ
สามสิบปี
อยู่ได้ยังไงอ่ะ
มีคนก็สงสัยเลยว่า แล้ว ก็ถามว่า
single mom
marry ใหม่หรือเปล่า
No
เอ
no
อบอก
marry ไหม
ไม่ไม่เลยค่ะ
single single
No no
no never ค่ะไม่ไม่เคยคิดอ่ะ
ปิดประตู
<laughs>
ไม่เคยคิดอยู่กับลูกลูกอิสระ
โอ้ สบายแล้ว
somebody somebody ask you about a Mary new news Mary somebody ask you มีใครมีใครไหม
Yes uh, many people ask me
ask you
uh, why do you marry
ขึ้นรถ
ยัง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 
why do you marry again ทำไม
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยน
ถามว่าทำไมไม่แต่งงานอีก
อ่าแล้วตอบว่า
อ๋อ
เราก็บอกว่า
อะไรฮะ
uh, don't think ไม่เคยคิดว่า
ฉันสบายดีแล้ว ไม่เคยคิดอยู่ใน
อ๋อ
single is better
โอ้รักเดียวใจเดียว
ใช่ ใช่
อ่า single
ไม่ใช่รักเดียวใจเดียวหรอ single
one heart one heart
อ่า
better แต่ไม่ใช่หรอก อิสระ
<laughs> โอเค
เอาอิสระฟรี
ไม่ต้องมีคนมา
ตรงนี้ก็มี
ไม่งั้นเราจะต้องดูแล
เราไม่ต้องมีคน
take care คนใหม่ที่เข้ามา
ใช่ เออ
ใช่
ค่ะ
ไม่มีใครเข้ามา
เป็นภาระเนาะแม่เนาะ
take care เรา
เป็นภาระ
เป็นภาระเนาะ
เราไม่ต้อง take care
และอีกอย่างหนึ่งเราก็เกรงใจ
ลูกมายังลูกมายัง <laughs> ลูกมายัง
ค่ะ
ลูกลูกแม่มายัง
มาแล้วค่ะ
มาแล้วโอเค
เอามาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะมา
นี่พี่ให้ดูรูปนี้
จอดรถรอ
อ่า
หน้าเหมือนไหม
เหมือนเหมือน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่เนาะคุณแม่คุณแม่ตุล
ค่ะ
พี่
ตูนราตรีส่งเทรงเที่ยง
ราตรี ทรงเที่ยงเนาะที่ให้ความรู้กับ
จ้ะ
ก็เรียกน้องๆได้ไหมน้องๆเนาะน้องๆเนาะ
ได้น้อง
ให้น้องๆเนาะ
เอาน้องๆจะได้เออน้องๆดีกว่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เอ่อสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
ขอบคุณหนูทุกคนนะคะ
เฮงๆรวยๆนะครับ
คุณแม่มาสัมภาษณ์
อยู่เป็นร่มโพร่มไทรร่มไทรของลูกหลานนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณ
สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมากครับ
ขอให้ทุกคนนะคะ
ตลอด
ครับผม
ลูกไม่มาตามเหรอคะ
ครับ
มา
ขอขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าบ๊ายบา
เดี๋ยวรำเดี๋ยวรำเดินรำออกนอกประตูกันไหม
ย